รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
สวัสดีครับ ผมมิตรสุรมิตรและในวันนี้ครับได้มาร่วมกิจกรรมกับ Nismo Experience ในกิจกรรมที่ทาง Nismo ประเทศไทยนะครับ ถือว่าเป็นการเปิดตัวแนะนำจากนิสสันประเทศไทยกับแบรนด์ Nismo นะครับ ความเป็นมาของ Nismo จะเห็นว่า หลายคนคุ้นเคยและก็รู้จัก Nismo ในมอเตอร์สปอร์ต รู้จักในการแข่งขันหลาย ๆ รายการใน Super GT หรือไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันเลอมัง ที่ Nismo เองสามารถที่จะพาทีมขึ้นโพเดียม แล้วก็อยู่ในแชมป์อันดับต้น ๆ ของโลกนะฮะ ตั้งแต่ปี 2013 ที่ผ่านมา Nismo เองได้มีการพัฒนาเป็น production car ที่เรียกว่า Nismo Car ซึ่งถ้านับดูย้อนหลังถึงประวัติความเป็นมาของ Nismo แล้วกว่า 30 ปีที่มีการก่อตั้งขึ้นมา สำหรับข้างๆผมนี้ถือว่าเป็น Nismo ที่เป็น Complete Car เป็น Production Car ที่ออกมาโดย Nismo ตั้งแต่เริ่มต้นของตัวรถ ไปดูรายละเอียดกันครับว่าในรถคันนี้มีจุดที่แตกต่างจาก GTR ธรรมดายังไง แล้วก็มีความน่าสนใจอะไรกันบ้างครับ
Nissan GT-R ในเวอร์ชัน Nismo นี้ได้มีการอัปเดตเพื่อเพิ่มความแรงของเครื่องยนต์ V6 ขนาด 3.8 ลิตร Twin Turbo ให้มีพละกำลังสูงถึง 600 แรงม้าที่ 6,800 รอบต่อนาที และแรงบิดที่เพิ่มขึ้นเป็น 652 นิวตันเมตร ที่ 3,200 ถึง 5,800 รอบต่อนาที ขับเคลื่อนด้วยเกียร์ Dual Clutch 6 Speed ที่สามารถเปลี่ยนได้เร็วถึง 0.15 วินาทีในโหมด R Nissan GT-R NISMO ยังมาพร้อมกับชุดแต่ง Aero Part ภายนอกใหม่ ที่ทำจากคาร์บอนไฟเบอร์ โดย Nismo ได้ออกแบบชุดแต่งรอบคัน ให้มี Aerodynamic ที่ดี และชุดสปอยเลอร์หลังที่สามารถสร้าง downforce ได้สูงสุดถึง 220 ปอนด์ ส่วนฝากระโปรงท้ายทำจาก Dry Carbon Fiber ที่เบากว่าและแข็งแรงเพื่อรองรับแรงกดที่มากกว่า กันชนทางด้านหน้ามีช่องดักลมระบายความร้อนของเบรกหน้า เพื่อรองรับการใช้เบรกหนักๆ ได้อย่างต่อเนื่อง มาพร้อมล้อ Nismo Super Lightweight ขอบ 20 นิ้ว ลายใหม่ที่มีน้ำหนักเบา และระบายความร้อนได้ดี Nissan GT-R NISMO ได้ทำการเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวถังในส่วนต่างๆ เพื่อรองรับพละกำลังอันมหาศาล ให้ใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด และยังเซ็ตระบบช่วงล่างใหม่ที่ปรับได้ตามระบบการขับขี่ ภายในตกแต่งให้อารมณ์ความเป็นสปอร์ตด้วยสีดำแดงที่มาพร้อมกับเบาะ Nismo ใหม่ รวมไปถึงพวงมาลัยและหน้าปัดเรือนไมล์ของ Nismo
ก็จะเห็นนะครับว่า Nismo มีการพัฒนารถในรูปแบบที่เป็น Complete Car หรือว่ารถที่ถูกผลิตทั้งคันโดย Nismo เนี่ยออกมาหลากหลายรุ่น แต่สำหรับ GTR เองถือว่าเป็นคันธงครับหัวแถวของค่าย มีการใส่เทคโนโลยีหลาย ๆ ส่วนที่น่าสนใจ บนพื้นฐาน GTR เดิมสำหรับ Nismo GTR คันนี้ถูกปรับเปลี่ยนเริ่มต้นตั้งแต่ตัวถังล้วนๆ ก่อนพ่นสีมีการเติมแนวสปอร์ตเพิ่มความแข็งแกร่งของตัวถัง ก่อนที่จะนำมาทำ modify ส่วนของเครื่องยนต์ชุดช่วงล่าง เรียกว่าเป็นการปรับที่ไม่สามารถที่จะนำมาใส่หรือว่าตกแต่งเป็นชิ้น ๆ ได้ ในหลาย ๆ ส่วนถ้าเกิดมองภายนอกจะเห็นว่าโฉมครับชิ้นของกันชน แนวที่เราเห็นเป็นสีของตัวรถ แต่ภายในทั้งชิ้นนี้เป็นคาร์บอน Kevlar นะครับ ทางด้านข้างนะครับ ส่วนของดีไซน์กรอบสปอยเลอร์หรือว่าสเกิร์ตทางด้านข้างก็เป็นวัสดุ Kevlar เช่นกัน ชุดล้อแล้วก็เบรกถูกปรับเซตเพื่อให้รองรับ performance หรือว่ากำลังแรงม้าที่ถูกปรับเพิ่มมากขึ้นเป็น 600 แรงม้า ซึ่งการตกแต่งภายนอกรอบคันจะเห็นว่าทางด้านท้ายการออกแบบชุดสปอยเลอร์แล้วก็ diffuser หลังเนี่ยนอกจาก ถูกออกแบบให้ดูสปอร์ตดูสวยงามเพิ่มมากขึ้น แต่จุดหนึ่งที่สำคัญก็คือเขาบอกว่าใน Nismo ทั้งคัน นอกจากสมรรถนะการขับขี่แล้ว นอกจากสิ่งที่เห็นความสวยงาม การตกแต่งเหล่านี้ถูกทดสอบในอุโมงค์ลม เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพ ในแง่ของการใช้งาน เพิ่มแรงกด เพิ่มการระบาย รวมถึงสร้าง downforce ในทางด้านท้าย นั่นทำให้ Nismo Car เอง พร้อมที่จะใช้งานในลักษณะ Performance Car ที่เป็นสปอร์ต Daily Use ขับได้ทุกวัน ขณะเดียวกันมันพร้อมที่จะลง track ด้วยฮะ ไปดูจุดที่มีการตกแต่งภายในเพิ่มเติมกันครับ
สนับสนุนโดย ฟิล์มกรองแสงลามิน่า Motor TV Thailand Automotive News New MG GS Follow No Others ขับซ่า34ขับซ่า34 New Focus แรงแซงทุกคำท้า สนับสนุนโดยอะไหล่รถยนต์และผลิตภัณฑ์หล่อลื่นไอชิน สนับสนุนโดยยนตรกิจเกียร์มอเตอร์จำกัด
จะเห็นนะครับว่าในชุดตกแต่งเข้ามาถึงภายในห้องโดยสารเลยครับ เบาะคู่หน้านี่ถูกออกแบบดีไซน์นะครับโดย Nismo เอง มีลักษณะของตัวชุดหนังที่เป็นส่วนกลางเป็น Alcantara สีแดง แล้วก็ปีกเบาะเป็นทรง bucket seat นะครับ เป็นคาร์บอน bucket ซึ่งถูกออกแบบแล้วก็ดีไซน์เฉพาะโดย Nismo นะครับ ชุดวงพวงมาลัยที่เป็นลักษณะของหนัง Alcantara มี mark ตำแหน่งนะครับ นี่ก็เป็นรูปแบบสไตล์ที่ออกแบบเฉพาะสำหรับ Nismo เช่นกัน จุดที่เห็นภายในห้องโดยสารนอกจากชุดเรือนไมล์สำหรับรถคันนี้เป็นรถที่เรียกว่า GT-R NISMO World Tour ไปทั่วโลกนะครับ เข้ามาในเมืองไทยในครั้งนี้ อุปกรณ์ออปชันพื้นฐานเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบสไตล์เหมือนกับของตัว GTR ปี 2016 แต่ว่าเรือนไมล์ครับ พื้นของหน้าปัด ถูกวางแล้วก็ดีไซน์ใหม่เป็นสีแดงครับ พร้อมกับสัญลักษณ์ของ Nismo ชุดหน้าจอเรือนไมล์ที่เป็นข้อมูล display ต่างๆ อยู่ที่ตัวชุดหน้าจอ ก็จะเห็นว่าสามารถที่จะปรับแสดงข้อมูลในลักษณะฟังก์ชันที่เป็น Infotainment ต่างๆนะครับ การใช้ map ปกติ ชุดหน้าจอ touch screen นี้ก็สามารถที่จะปรับได้ หรือว่าจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับ performance setting ตรงนี้สามารถที่จะปรับแล้วก็ได้เห็น เพราะฉะนั้นรถคันนี้ถูกวางแล้วก็balance ในระหว่างการใช้งานรูปแบบ daily use ของรถ sport car หรือว่าขณะเดียวกัน มันพร้อมที่จะรองรับการขับขี่ในสไตล์ track แบบนี้เช่นกันนะครับ สิ่งที่แตกต่างเพิ่มเติมก็คือในส่วนของชุดโครงคอนโซลกลางก็จะมีการหุ้มด้วยวัสดุที่เป็นคาร์บอน Kevlar นะครับ พร้อมกับเพจของ Nismo ด้วยครับ เอาละครับแล้วเดี๋ยวช่วงต่อไปนะครับก็ถือเป็นครั้งแรกนะครับของกลุ่มคณะสื่อมวลชนไทยที่จะมาได้ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้กับ Nismo Experience แล้วก็จะได้ทดลองขับเจ้า GT-R NISMO คันนี้ด้วยนะฮะได้ลองเห็นในส่วนของโหมดฟังก์ชันในการปรับชุดช่วงล่างนะครับเรื่องของ traction ล้อ แล้วก็อุปกรณ์ฟังก์ชันต่างๆในสนามพีระ International Circuit ในครั้งนี้ครับ เอาละฮะหลังจากที่ได้ทดลองขับกันไปเมื่อสักครู่นี้ เรียกว่าในหลาย ๆ ส่วนของตัวรถนะครับบนพื้นฐานถ้าเกิดขึ้นไปขับแล้ว ในครั้งนี้เป็นรถ World Tour ที่เป็นพวงมาลัยซ้ายเพราะฉะนั้นรอบแรกนี่ก็เรียกว่าดูลายกับความคุ้นเคยของตัวรถกันก่อนครับ ความรู้สึก ของชุดช่วงล่างที่สามารถปรับโหมดได้ไม่ว่าเป็น Comfort หรือว่าสปอร์ตในรอบที่ขับ Comfort ลักษณะของการเร่งการตอบสนองของช่วงล่าง การปรับแรงม้าครั้งนี้ ถึงแม้ว่าตัวเลขแรงม้าจะขยับขึ้นมาเป็น 600 ดูไม่เยอะครับสำหรับการ modify GTR แต่ว่าสิ่งที่ได้สัมผัสก็คือความต่อเนื่องของชุดคันเร่งครับ การบังคับควบคุมของพวงมาลัย การวางปรับเซตขนาดของแนวล้อ แล้วก็ชุดช่วงล่างเนี่ยถือว่าปรับแล้วลงตัวดี ช่วงจังหวะการเติมคันเร่ง ความคมในการควบคุมในสนาม ได้ความรู้สึกว่ารถคันนี้มัน ไม่ได้ต้องแข็งกระด้างหรือว่า firm อย่างช่วงที่เคยได้ทดลองขับในรุ่นที่เป็น Nürburgring ถ้าเกิดมองในคันนี้ที่เป็น GTR Complete Car มันมีความลงตัวในลักษณะที่ ถ้าอยากขับคันนี้ทุกวันเป็น daily use ปุ่มปรับช่วงล่างคันนี้ก็สามารถทำให้คุณสามารถวิ่งในเส้นทางที่สะเทือนสะท้านหรือใช้ในชีวิตประจำวันได้ แต่อีกรอบเมื่อปรับสปอร์ตแล้วความ firm ลักษณะของช่วงล่างที่ firm ขึ้น มันส่งขึ้นมาถึงพวงมาลัยที่ได้ความรู้สึกที่คม แล้วก็สามารถที่จะเติมการเร่งในการโค้ง ลักษณะของตัวชุดระบบกระจายกำลังขับเคลื่อน 4 ล้อ กับ torque ในช่วงจังหวะที่มีอยู่ใน GT-R NISMO ทำให้รถคันนี้ได้ความรู้สึก สนุกและก็สามารถควบคุมได้ง่ายมากขึ้นฮะ
ขับซ่า34ขับซ่า34
สนับสนุนโดยอะไหล่รถยนต์และผลิตภัณฑ์หล่อลื่นไอชิน
อินคาอีแมกซีนนิตยสารรถยนต์ไทยไม่ใช้กระดาษ ดาวน์โหลดฟรีที่ www.incarmagazine.com สนับสนุนโดย ยนตรกิจเกียร์มอเตอร์จำกัด
สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับที่เราเรียกว่า Nismo Experience นะครับก็คือเป็นกิจกรรมที่เราเปิดโอกาสให้กับสื่อมวลชนสายรถยนต์เนี่ยได้สัมผัส Nismo ในแบบลึกเจาะลึกกันเลยนะครับโดยที่ผ่านทางผลิตภัณฑ์ 2 รุ่นด้วยกันของเรา นั่นก็คือรุ่นแรกเมื่อในช่วงเช้านะครับก็คือตัว Almera Nismo Performance Package ซึ่งเป็นรุ่นที่เราทำเปิดตลาดในประเทศไทยเป็นรุ่นแรกนะครับ ส่วนช่วงบ่ายเราก็จะมี GT-R NISMO คันนี้ ซึ่งเป็นรถที่มีสมรรถนะสูงสุดของ Nismo เรานั่นคือ 600 แรงม้านะครับก็ ผมเชื่อมั่นว่าหลังจากที่ได้ผ่านกิจกรรมทั้งช่วงเช้าและช่วงบ่ายแล้วเนี่ยทางสื่อมวลชนก็จะได้มีความรู้ความเข้าใจว่า Nismo คืออะไร และก็อะไรคือเทคโนโลยีที่เราพยายามจะสื่อสารถึงผู้บริโภคชาวไทยนะครับว่า Nismo นั่นคือแก่นแท้หรือว่าเป็นที่สุดของเทคโนโลยีของนิสสันที่ได้สั่งสมประสบการณ์จากมอเตอร์สปอร์ตมาอย่างแท้จริงครับ เราได้เปิดตัวแบรนด์ Nismo ในเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ได้แนะนำผลิตภัณฑ์แรกของเราก็คือ Almera Nismo Performance Package ซึ่งเราได้มุ่งเจาะกลุ่มลูกค้าที่ต้องการที่จะแต่งรถนะครับให้สวยงามแต่ว่าเป็นการแต่งรถที่มีเรื่องของเทคโนโลยีที่แท้จริงในเรื่องของ Motorsport นะครับชิ้นส่วนของเราทุกชิ้นเนี่ยจะต้องผ่านการทดสอบจากอุโมงค์ลมนะครับเพื่อที่จะในเรื่องของ Aerodynamics นะครับเพื่อให้การทรงตัวที่ดียิ่งขึ้น รวมทั้ง Sport Suspension ซึ่งจะช่วยให้การขับขี่เนี่ยมีความมั่นใจในการควบคุมในทุกสภาพ ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือว่าทางโค้งนะครับ อันนั้นคือ Almera Performance Package นะครับซึ่งเราแนะนำไปครับส่วนในอนาคตเนี่ยหลังจากที่เราได้เปิดตัวแบรนด์ Nismo ไปแล้ว แน่นอนว่าเราจะต้อง มีการเปิดตัวอย่างต่อเนื่องในการพัฒนา ผลิตภัณฑ์ Nismo รุ่นๆต่อไป แต่ว่าวันนี้ขอให้ท่านติดตามกันนะว่าเป็นอย่างไร ในส่วนของกิจกรรมที่เราทำนะครับ เร็วๆนี้เราจะมี GT Academy ซึ่งเป็นปีที่ 3 ครับเป็นโครงการที่จะเฟ้นหานักขับรถมืออาชีพ จากคนที่เล่นเกมนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่โดดเด่นมากสำหรับนิสสันของเรานะครับ และก็ในช่วงถัดไปก็จะมี Super GT นะครับซึ่งนิสสันตัว GT-R NISMO เองก็จะมาเรียกได้ว่ามาป้องกันแชมป์ดีกว่า เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยที่สนามบุรีรัมย์ช้างเซอร์กิตเนี่ย ทาง GT-R NISMO ก็ได้มาเรียกได้ว่าเป็นแชมเปี้ยนทั้งในรุ่น GT 300 และก็ GT 500 นะครับจากนั้นจะเป็นกิจกรรมที่เราได้นำมาให้ผู้บริโภคชาวไทยได้สัมผัสกับเทคโนโลยีของนิสสันที่สุดยอดนั่นคือ Nismo นั่นเองครับ สำหรับผู้ที่สนใจ Nismo ในรุ่นของ Almera นะครับเป็น Nismo Performance Package ก็สามารถที่จะเข้าไปพูดคุยหรือว่าไป ชมรถได้ที่โชว์รูมของเรานะครับ ตอนนี้นะครับสำหรับรุ่นที่เป็น Aero Package ก็คือที่ติดตั้งชุดสเกิร์ตทั่วไปนี้นะฮะใน Aero Package ก็ไปชมได้ทุกโชว์รูม แต่ว่าสำหรับท่านที่ต้องการที่จะดูตัว Performance Package ซึ่งมีทั้งช่วงล่าง มีทั้งล้อ Alloy Wheel ล้อแม็กนะครับ แล้วก็ Sport Muffler หรือว่าท่อไอเสียเนี่ย เชิญไปที่โชว์รูมที่เราแต่งตั้งเป็นพิเศษ นั่นก็คือเราเรียกว่าเป็น Nismo Certified Dealer 31 แห่งนะครับ ซึ่ง ครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศครับ
โดยรวมครับสำหรับตัว GT-R NISMO ในคันนี้ ถ้ามองเปรียบเทียบคงได้เห็นกันนะครับว่า GTR เองมีพัฒนาการมาอย่างต่อเนื่อง มีหลากหลาย Special Edition ที่ออกมา หลายครั้งทุกคนบอกว่า GTR เวอร์ชันพิเศษ ต้องมาพร้อมกับความแข็งเป็นพิเศษเช่นกัน มาพร้อมกับเบาะหลังที่หายไป มาพร้อมกับความสะดวกสบายที่ลดลง แล้วก็เน้นความดิบเพิ่มมากขึ้น แต่สำหรับ GT-R NISMO คันนี้ถือว่าแตกต่างครับ เพราะว่ามีการปรับเซต ได้ความรู้สึกในการขับขี่ในครั้งแรกรู้สึกว่าถ้ารถคันนี้สามารถที่จะใช้งานได้ทุกวันครับ สามารถที่จะ สนุกกับความสปอร์ตของมัน สนุกกับสมรรถนะแล้วก็ performance ของมันได้หลากหลายรูปแบบ ขณะเดียวกันถ้าเกิดอยากลง track การปรับเซตเป็น sport mode การขับขี่ในการตอบสนอง มันมีการปรับจูนที่รู้สึกว่าลงตัว ได้การควบคุมที่ง่าย ขณะเดียวกันความเร็วแล้วก็พละกำลัง มันไม่ใช่รถบ้าพลังฮะ มันไม่ใช่รถที่ดิบหรือว่าเถื่อน แต่มันเป็นรถที่สามารถปรับได้ตรงกับผู้ใช้หรือว่าสไตล์ที่คุณต้องการขับขี่ ถือว่าลงตัวครับสำหรับ GT-R NISMO คันนี้ฮะ
Car Clinic ยางรถถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดของรถเลยก็ว่าได้ เพราะเป็นเพียงส่วนเดียวที่ทำให้รถสัมผัสกับพื้นถนน จึงมีผลต่อความปลอดภัยของรถในขณะขับขี่ ในวันนี้ช่วง Car Clinic จะนำความรู้ดีๆเกี่ยวกับยางรถยนต์มาฝากท่านผู้ชมกันครับ เรามาเริ่มจากโครงสร้างของยางรถยนต์ที่ประกอบด้วยเนื้อยางตัวนอกสุดที่สัมผัสกับถนน ชั้นต่อมาเป็นผ้าใบเสริมความแข็งแรง เข็มขัดรัดหน้ายาง ถัดมาเป็นชั้นของโครงยาง และส่วนสุดท้ายเป็นขอบยาง ในส่วนของดอกยางด้านนอกก็มีลักษณะแตกต่างกันไป หลักๆจะเป็นแบบสมมาตร โดยหน้ายางจะมีดอกยางที่เหมือนกัน แบบนี้จะทำให้รถมีความนุ่มและสลับยางง่าย อีกแบบเป็นลักษณะไม่สมมาตร คือมีดอกยางที่แตกต่างกัน เน้นการขับขี่ประสิทธิภาพเฉพาะ และยึดเกาะถนนเหมาะกับการเข้าโค้งความเร็วสูง และแบบกำหนดทิศทางการหมุน ดอกยางจะมีลักษณะหมุนหรือชี้ไปในทิศทางเดียวกันทำให้รีดน้ำได้ดี มีสมรรถนะที่ดี สิ่งที่สำคัญอีกอย่างบนยางรถยนต์นั่นก็คือ ข้อมูลต่างๆบริเวณแก้มยาง ที่เป็นตัวเลขและตัวอักษร ตัวอย่างเช่น 185/75R 14 82 S แบบนี้จะเห็นในยางรถยนต์นั่งทั่วไป ความหมายของเลข 185 คือความกว้างของหน้ายางมีหน่วยเป็นมิลลิเมตร 75 เป็นอัตราส่วนขนาดยาง 75% ของความกว้างยาง และตัว R เป็นตัวย่อประเภทโครงสร้างยาง ส่วนเลข 14 เป็นขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางกระทะล้อ และ 82 เป็นรหัสในการรับน้ำหนัก และตัวอักษร S คือขีดจำกัดความเร็วสูงสุดที่ยางรับได้ สิ่งที่ต้องคำนึงถึงในการเลือกใช้ยางรถยนต์อีกอย่างนั่นก็คือ ข้อมูลการผลิตที่ระบุอยู่บนยาง จะเป็นตัวเลข 4 หลัก ซึ่งจะบอกข้อมูลการผลิตดังนี้ เลข 2 ตัวหน้าหมายถึงสัปดาห์ที่ผลิต การจะคำนวณสัปดาห์ว่าตรงกับเดือนอะไร อาจจะลำบากไปสักหน่อย ใช้กะเอาคร่าวๆก็ได้ โดยใน 1 ปีมี 52 สัปดาห์ ก็ลองกะดูว่าตัวเลขสัปดาห์อยู่ที่เท่าไหร่ น่าจะเป็นช่วงต้นปี กลางปี หรือปลายปี ส่วนตัวเลข 2 ตัวหลังหมายถึงปีที่ผลิต เมื่อรู้จักยางรถยนต์เบื้องต้นกันแล้ว ก็สามารถเปลี่ยนยางใหม่ได้อย่างถูกต้องและถูกใจอีกด้วย สนับสนุนโดยรถยนต์ MG เอสโซเดินหน้ายกระดับเปิดตัวบัตรสะสมคะแนน เอสโซสมายเติมเต็มทุกรอยยิ้ม ภายใต้แนวคิดทางเลือกที่หลากหลาย
บัตรสะสมคะแนน Esso Smile ของเรานะครับ มีคุณสมบัติพิเศษที่เหนือกว่าคู่แข่งมากนะครับ เนื่องจากเรามีพันธมิตรที่เข้มแข็ง 2 ราย ก็คือ Tesco Lotus แล้วก็ Air Asia ครับ เพื่อทำการแลกคะแนนสะสมของเราเนี่ยไปเป็นคะแนนสะสมของTesco หรือว่า Air Asia ได้ครับ ทุกครั้งที่เข้าไปใช้บริการในสถานีบริการน้ำมัน Esso เติมน้ำมันคุณภาพของเราเนี่ยนะครับ ทุก 1 ลิตรก็จะได้คะแนน 1 คะแนนนะครับ สะสมไปเรื่อยพอครบ จำนวนหนึ่งเนี่ยสามารถแลกใช้แทนเงินสดนะครับเพื่อเป็นส่วนลดน้ำมันของเราได้เอง และอย่างที่เรียนก็คือ บัตรสะสมถ้าไม่ใช้แลกเป็นน้ำมันของเราเองเนี่ยยังสามารถใช้ไปแลกเป็นคะแนนของ Tesco Club Card หรือ AirAsia Big ได้ครับ คะแนนสะสมของเราเนี่ยมีอายุ 3 ปีครับ พร้อมกันวันที่ 1 พฤษภาคมทั่วประเทศนะครับ เมื่อท่านเข้าไปใช้บริการในสถานีบริการ Esso ของเรา ท่านจะสามารถสมัครบัตรสะสมคะแนน Esso Smile ได้ เพื่อใช้แลกสิทธิประโยชน์อื่น ๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดน้ำมัน แลกเป็นคะแนนสะสมของ Tesco Club Card หรือว่าแลกเป็นคะแนนสะสมของ AirAsia Big Point ได้ครับ ขอเชิญทุกท่านพร้อมกันนะครับ ขอบคุณครับ
ขับซ่า 34
อมรินทร์ทีวี